สวัสดีครับ วันนี้จะมาเสนอ การทำไฟฉายแรงสูง ที่ทำได้ด้วยตัวเองนะครับ ส่วนประกอบก็จะมีตัว ชิป แอล อี ดี นะครับ นี้เป็นชิปขนาด สิบ วัตต์ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ชัด นี่นะครับ ตัวนี้ ตกอยู่ตัวละ สามสิบห้า บาท ช่วงลดราคาปกติมัน หกสิบห้า หรือ เจ็ดสิบห้า นี่แหละ ได้มาแล้วก็ นำมาเจาะ ยึดติดกับซิงค์ระบายความร้อนนะครับ เพราะว่าตัวชิป นี้เวลาเปิดแล้วมันจะร้อนมาก ตัวซิงค์ แล้วแต่ใครจะเลือกใช้แบบไหนครับ นี่ผมเลือกมันแบบใหญ่ค่อยระบายความร้อนดี ได้มาแล้วก็ เนี่ยเอามา เชื่อมต่อกันแบบนี้ครับ ตัวชิปมันจะมีฝั่งบวกฝั่งลบอยู่ จะมีเครื่องหมายบวกลบ ก็มาต่อให้มันถูกขั้วกัน แบบนี้นะครับ ก็ต่อขึ้นมาหา ผ่านสวิตช์ เปิดปิด ก็มาหาขั้วแบตนะครับ นี้แบต ที่ผมใช้จะเป็นแบต แบบสามเซลล์ครับ สิบสองโวลต์ เป็นแบตของ วี วี กันครับ ตกก้อนละ ห้าร้อย หกร้อย เนี่ยครับ ส่วนใครจะ นำไปใช้กับแบตมอเตอร์ไซค์ก็ได้ครับ อันนี้ผมมีอยู่ก็เลยเอามาดัดแปลงใช้เฉยๆ ส่วนพัดลมก็ติดไว้แบบนี้ครับ ด้านหลังซิงค์ใช้ ดูดดูดลมเข้านะครับ ดูด ลมเข้าแล้วก็เป่า เป่าเข้าไปที่ซิงค์เพื่อระบายความร้อนนะครับ ส่วน ที่จับ จับแบบนี้นะด้ามจับ จับมือ นี้ผมใช้เป็นแผ่นเหล็ก ที่เหลืออยู่เอามา เอามาทำนะครับ ส่วนใครจะ มีวัสดุที่ดีกว่านี้ก็ทำได้นะครับ เอามาดัดแปลงเอา ส่วนนี้ก็ใช้ปืนกาวยิงเอาครับ ที่แรกว่าจะเจาะรูใส่น็อตแต่ ดอกสว่านหักก่อนก็เลยใช้ตัวนี้ แทนไปก่อน ส่วนความสว่างนะอยู่ตัวนี้เป็น ขนาด สิบ วัตต์ สิบ วัตต์ ความสว่างจะอยู่ที่ เก้าร้อย ถึง หนึ่งพัน ลูเมนต่อหลอดนะครับ พอมาต่อรวมกันก็จะได้ความสว่างที่เยอะขึ้น แต่ว่าต่อเสร็จแล้วก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้ เวลาเปิดไฟก็พัดลมก็จะหมุนครับ เดี๋ยวไปชมไปดู ความสว่างนะครับ จะสว่างแค่ไหน แล้วปิดไฟ ปิดไฟแล้วนะครับ ในห้องมืดหมดเลย เห็นแต่ไฟ ไฟที่สวิตช์เปิดปิด ของไฟห้องนะครับ มืดหมด อันนี้หน้าต่างนะครับ มืดหมดเลย เดี๋ยวผมจะลองเปิด ไฟฉายแรงสูงที่ทำเองนะครับ เห็นไหมครับ สว่างทั้งห้องเลย ปิดพัดลม นะครับ ไฟห้องยังไม่ได้เปิดเลยนะครับ นี่ อันนี้ผมหันขึ้นบนเพดานครับ ตัวหลอด ดูความสว่างรอบห้องครับ นี่ไฟในห้องไม่ได้เปิดสักหลอดนะครับ เปิดแต่ไฟฉายที่ทำนะครับ ฟังเสียงพัดลม ตามเสียงนะครับ สว่างมากเลยนะครับ จะเปิดปิดอีกรอบ ปิดแล้วครับ มืดหมดเลย เดี๋ยวจะออกไปถ่ายข้างนอกห้องให้ดู มีฝนกำลังตก ครับปิดไฟมืด มืดหมดเลยนะครับ เดินแทบไม่เห็นนะ เปิดอีก นี่ นี่ครับ นี่ครับไฟไม่ได้เปิดเลยนะครับ ไฟนี้ก็ไม่ได้เปิด